สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนล มามา มาดูว่าลิงสองตัวนี้เขาจะไปทำอะไรกัน ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณจักรยาน จากใครคะ ขอบคุณใครครับ
ขอบคุณพี่เอเชียสยามครับ
ดังๆ ย่าไม่ได้ยิน
ขอบคุณพี่เอเชียสยามครับ
ขี่แล้วจะทำไวไหม จะค่อยๆไป ค่อยๆมา เอาไปไปลองไปซิจะขี่ยังไงลองหัดดู หัดดู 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 ก็ต้องปล่อยแล้วค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้พี่ดุษณี ก็จะเข้าทำธุระวันที่สิบแปดพอดีเลย เช้าก็จะไปส่ง <coughs> ก็ต้อง ไปมาไปมาก็ต้องก็ต้องดูแหละค่ะว่าให้เขาชินทางก่อนแล้วค่อยปล่อยทีเดียว ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณอ่า อ่าพี่เอเชียสยามนะคะที่ อ่า ส่งต่อ ให้น้องอัลฝ้ากาฟิว จักรยาน ขี่ไปโรงเรียนก็ต้องขอขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ช่องพี่เอเชียสยามด้วยนะคะ ที่ ผู้ใหญ่ใจดี ที่มอบ อ่า มาลัยน้ำใจช่องเอเชียสยามชาแนลก็มาส่งต่อ ก็ต้องขอขอบคุณจากใจนะคะ จะดูว่าเขา ถีบไปถีบมา จริงๆแล้ว กลัวว่าเขาจะไอ้นี่ไงตอนตอนที่เผลอหูเผลอตาเราก็ต้องคอยดูแหละเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณ ก็ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆของพี่ดุษณีสปาชาแนลเนาะ ถ้าเข้าช่องไหนไม่ได้ทักทายก็ขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าพี่ดุษณีก็ พิมพ์ด้วยเสียง ไม่ค่อย ถนัดสักเท่าไหร่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะ พิมพ์ไปก็เหนื่อยไป ค่อยๆไปอีกรอบสิ ไปอีกรอบสิ ทักทายเพื่อนๆแต่ละช่องแต่ละบ้านก็ไม่ค่อยถนัดเพราะว่าพิมพ์ก็ไม่สะดวกพิมพ์แล้วก็ พิมพ์ด้วยเสียง รู้สึกเหนื่อยค่ะ ทุกวันนี้ทำอะไรก็เหนื่อยไว เอาลองไปอีกสักสองรอบ ก็ต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านทุกกำลังแรงใจเนาะ ฮักกันไว้ดีกว่าซังกันค่ะพี่น้องค่ะ คนที่เฮาซังเขานั่น เขาบ่รู้เรื่องดอกว่าเฮาซังเขาเนาะพี่น้อง อันนี้พี่ดุษณีขอออกนอกเรื่องจักหน่อยหนึ่ง คลิปนี้ มอบให้หัวใจพลังบวกทุกๆท่านเนาะ ทำไมถึงบอกว่าคนที่เขาชังเรา เขาไม่รู้เรื่องหรอกเขากินข้าวกับใบบักขามเซย คนที่ คนที่ชังเพื่อนน่ะนะคนที่อย่างอย่างพี่ดุษณีเนี่ยเกลียดชังพี่เอเชียพี่เอเชียไม่ได้รู้เรื่องหรอกเพราะว่าพี่เอเชียไปเดินสายทำบุญเฉยเลยสุขกายสุขใจเฉยเลยพี่ดุษณีกับที่ว่าเป็นคนที่ นึกชังพี่เอเชียเนี่ยพี่ดุษณีกลับเป็นทุกข์อันนี้พี่ดุษณีเปรียบเทียบเนาะเพราะฉะนั้นว่าคำว่าเกลียดชังกันมันไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไม่มีอะไรดี เจ้าสั่งข่อยข่อยก็นั่งกินข้าวกับใบบักขามเสยข่อยบ่รู้เรื่องว่าเจ้าสั่งข่อยข่อยก็มีความสุข ผลสุดท้ายเจ้านั่นแหละ เป็นคนที่มีความ ทุกข์มันบ่ทุกข์ใจหนึ่งเขาไม่รู้เรื่อง ว่าคุณชังเขาอะไรประมาณนี้แหละเอาพี่ดุษณีก็เว้ามาล่ามจามจาไปตามเรื่องตามเล่าไปก็ต้องขอขอบคุณอีกเทื่อนึงนะคะขอบคุณจากใจและก็ขอบคุณพี่เอเชียสยามชาแนลอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่มีส่วนร่วม อภินันทนาการกันแล้วกันเนาะ ร่วมกับพี่เอเชียสยามชาแนลนะคะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจเอเชียสยามชาแนล ขอกราบขอบพระคุณส่วนมากเงินที่นางได้ YouTube นะเมื่อ ก่อนๆนู้นก็ได้มาแบ่ง กับคุณยายที่บ้านนั่นแหละก็ยอมรับแหละว่าทุกครั้งเนาะ เอาเว้าหลายใหญ่ห่างเว้าไปหลายมันกะ นี่แหละก็ขอเป็นกำลังใจส่วนหนึ่งเอาหันหน้ามาจะลง ก็นี่ไงไอ้คนนี้ข้างซ้ายเป็นยังไงยับมาเข้าใกล้ๆอ้ายบ้างดู เออเออนั่นน่ะยิงหนังสติ๊กไม่ต้องไม่ต้องเล็งเลยนะคะข้างซ้ายน่ะ อ่าขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณใคร
ขอบคุณพี่เอเชียสยามครับ
ไม่ได้ยิน
ขอบคุณพี่เอเชียสยามครับ
อ้าวมือ ครับขอบคุณครับ